ยอดวิวตกจนต้องไลฟ์ขายของ ทัวร์ลงยับ เจนนี่รัชนก สร้างเงื่อนไขในสังกัด วอนสื่อเห็นใจ กลายเป็นข่าวสำหรับนักร้องสาวมากความสามารถและเจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น อย่างเจนนี่รัชนก ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาประกาศว่ากำลังจะมีบทบาทใหม่ คือการเป็นเจ้าของแบรนด์และทำค่ายเพลงควบคู่กันไป โดยหลังเจนนี่รัชนกได้โพสต์คลิปสรุปการประชุมค่าย เผยถึงเงื่อนไขการต่อสัญญาศิลปินชายในค่าย โดยพูดว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ดูไลฟ์ใน TikTok ขอสรุปการประชุมของศิลปินชายในค่าย คือจะมีน้องแปดคนและจะมีอีกห้าคนที่หมดสัญญาเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งเจนนี่จะทำเพลงใหม่รวมกันแปดคนลงทุนหนึ่งล้านบาทเพื่อให้โอกาสน้องๆอีกครั้งถ้ายอดวิวภายในสองเดือนก่อนสัญญาจะหมดถึงสิบล้านวิวจะต่อสัญญาทันทีหนึ่งปีและอีกหนึ่งช่องทางถ้ายอดวิวมันยากมากตอนนี้เจนนี่เปิดตัวแบรนด์ของตัวเองอันนี้เป็นโบนัสพิเศษถ้าน้องๆขายได้ หนึ่งหมื่น หลอดช่วยกันขายภายในสองเดือนต่อสัญญาสามเดือน สองหมื่น หลอดต่อหกเดือน หนึ่งแสน หลอดต่อหนึ่งปีและจะให้น้องๆออเดอร์ละห้าสิบบาทโดยที่น้องๆไม่ต้องทำอะไรเลยหลังจากได้โพสต์คลิปดังกล่าวไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากไม่ว่าจะเป็นยอดวิวจะดีไม่ดีมันอยู่กับคนแต่งเพลงว่าจะติดหูคนฟังหรือเปล่าเขาขายเสียงจะให้เขามาขายครีมด้วยตรรกะอะไรซึ่งเจนนี่ได้เข้าไปตอบกลับชาวเน็ตคนดังกล่าวสัญญาหมดเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะนี่เป็นเพียงข้อเสนอโบนัสเพื่อผลักดันน้องๆให้ตั้งใจทำผลงานใช้เงินทุนของเจนนี่เองหนึ่งล้านบาท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพลงดังใครอยากต่อสัญญาเราให้ต่อใครไม่ต่อไม่บังคับส่วนเรื่องการขายของไม่บังคับค่ะเพราะของขายดีอยู่แล้วข้อเสนอนี้น้องๆไม่ต้องลงทุนบาทเดียวแต่ต้องการกระตุ้นให้น้องมีรายได้และรู้จักขายของออนไลน์เป็นในยามที่ไม่มีงานร้องเพลงศิลปินทุกวันนี้จะแค่ร้องเพลงอย่างเดียวรายได้คงไม่พอค่ะอยากมีมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเราทำมากน้อยแค่ไหนค่ะขอเสริมอีกนิดทุกวันนี้มีเพลงดีๆมากมายที่ทำออกมาแล้วไม่ดังเพราะทุกวันนี้ต้องยอมรับว่า YouTube ไม่เหมือนเดิมทำค่ายเพลงซีซั่นนี้สำหรับเจนนี่ไม่ต้องการกำไรเลยหวังแค่ให้มีเงินทุนหมุนเวียนบ้างก็พอค่ะอีกอย่างนะคะถ้าอยู่มาหนึ่งปีแล้วไม่มีเพลงดังหรือไม่ดีขึ้นน้องๆเองก็ควรได้รับอิสระเพื่อที่จะได้รับโอกาสดีๆจากค่ายอื่นหรือไม่น้องๆก็จะมีอิสระในการรับงานค่ะทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเพียบ